สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Slowly นะครับผมวันนี้ผมก็กลับมาอยู่กับเกม FIFA Online 4 นะวันนี้ผมก็จะมีกองหน้าตัวเป้านะครับผม Van Nistelrooy นะครับผมประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าประสิทธิภาพของมันนะครับผมอาจจะลองเอาไปใช้ดูกันได้นะครับว่าแต่ละคนความชอบอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ไม่ขอต่อเวลานะก็คือแพ้คือแพ้ชนะคือชนะไม่รอช้านะครับผมแข่งเลยดีกว่าวันนี้เราเจอกับเลเวล155นะ รู้สึกว่ากองหลังผมน่าจะ รั่วๆหน่อยนะ
ขอตามชิ่งกันอยู่ครับ
แบบคราวที่แล้วก็รั่วพอสมควรเลย
ไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะครองบอลกันให้ได้เลยครับ
อ้าว แต่คราวที่แล้วโกผมเหนียวนะ ถ้าทุกคนได้ดูอะ ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมว่าโกที่เหนียวที่สุดนะครับผม อาจจะไม่เหนียวสำหรับใครนะแต่สำหรับผมถือว่าก็เหนียวอยู่นะ ไป นี่ครับผมหลบได้ไป มาแล้วมาแล้วลูกจ๋า เปิดดิเปิดรออยู่
เป็นปัญหาสำหรับแนวรับแล้วล่ะครับ
โอ้โห นะครับผมซิโก้กูมงได้เมื่อกี้ เอ้ย
มาแล้วครับ
อ่ะซิโก้ไม่แก้วอุ๊ยโอ้ไม่เป็นไรครับผม
ขึ้นไปครับ ฝ่ายครองบอลต่อ
ผมว่าคราวหน้าต้องมาทำคลิปของนี่ดีกว่านักเตะซิโก้ละ
ตัดสินต้องต่อเกมนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าเป็นการ
เอ้ย
พยายามที่จะเข้าแย่งบอลกันครับ
โอ้ยอายเลยกู
ก็จะผ่านไปได้นะครับ
อย่านะ
แล้วก็เป็นโอกาสโล่งๆของเขาเลยครับ
โอ้โหเชี่ยดีแม่งยิงหลุดไปได้ครับผมจังหวะนี้ เกือบไปแล้วดอกเมื่อกี้หลุดเดียวเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ตรงนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับ
เอ้ย
ไปครองบอลต่อครับ
อะ
มาแล้วครับเขาลองลุ้นเลยครับ
เฮ้ยทีมมันแม่งยิงไปไหนวะ ไปครับผมคราวนี้เอาจริงละ เล่นดีๆไม่เป็นหรือไง
ไม่ขยับขึ้นหน้าครับเขาต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ
โอ้โห อะไรวะ นี่แน่ จิ้มได้ไป สวยนี่ครับเป็นไงล่ะหลุด
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
แล้วไงหลุดแล้วไง โชว์ไปดิครับผม
เป็นบอลของผู้รักษาประตูเลยครับ
โอ้โหยิงช้าไปหน่อยครับผมเน็ตไม่ดี <laughs> ต้องโทษเน็ตแล้วตอนนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะบังคับหน่วงๆไปหน่อย ไม่เน็ตก็คอมนี่แหละสองอย่าง
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
เอาไงดีวะ ไป ชิปโอ้โห อะไรครับเนี่ย ชิบ เอ้ย ยิงไปที่โอ้โหไม่ส่งที ไป ซิโก้ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าต้องมาทำซิโก้ดีกว่าแม่งพิ้วเหลือเกิน โอ้โหแต่ยิงแป๊กไปหน่อย
มามากครับไปถึงบอลคว้าไว้ได้ไม่ยาก
อ้าวไป สเตอร์ลินไป นี่ครับตัวนี้ก็จิตจาดเหมือนกันนะครับผมจิตจาดอยู่เหมือนกัน
มาเลยครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
ไว้นะผมริมเส้น โดนแย่งละโอ้ไม่น่าพูดเลยพูดมากไปหน่อย กองหลังนี้บอกว่าไม่ต้องสืบเลย รั่วทุกตัว <laughs> ช้ามากเลยกองหลังผมเนี่ย
มันเป็นจังหวะเปิด
เอ้ยโอ้โห
รับลูกครับชกบอล
โกเซฟอีกแล้ว โอ้โห
และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้ย เอาอีกแล้วครับผม
ได้สุดเลย
จะมาทำคลิปกองหน้าแต่ได้ประตูอีกแล้ว ประตูนี้บอกว่าสุดยอดเลย ชิบโอ้โห หมกสกัดออกมาได้เมื่อกี้ Van Nistelrooy ไปไหมฟานไปฟานฟานฟานอย่าช้าดิฟานฟานโดนเบียดโอ้โห Van Nistelrooy บอกว่าถ้าช่องไม่สวยกูไม่จับนะครับผม ช่องไม่สวยกูไม่เอา
ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามมาเป็นโอกาสเลยครับ
แต่นี่กูโดนแล้ว โอ้โหยังปัดเซฟได้โอ้โหรู้สึกว่าวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นพระเอกนะ สุดยอดเลยครับผมผู้รักษาประตู
ตัดสินใจใช้วิธีชกบอลออกไปเลยครับ
ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะเซฟไปหลายลูกแล้วเมื่อกี้
ว่าทำได้ดีเลยครับ
ไอ้ฟานมึงระวังโดนแยกบทบาทนะเว้ยตอนนี้ผู้รักษาประตูกลายเป็นพระเอกแล้ว เอาหน่อยดิโถ ไป โอเคครับแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้ว
สินเป่านก
เฮ้ยครึ่งหลังขอสวยๆนะเว้ยน้องฟาน
นี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
โอ้โหกระตุกเมื่อกี้ คอมหรือเน็ตวะ ไป ซิโก้เอาเปล่าโอ้โห จ่ายเกินไปเมื่อกี้ มาอีกแล้ว ดักได้โอ้ช้าช้ากองหลังกูช้านี่ ไปกูลิด <coughs> กูลิดฟานกูบอกว่าขอช่องที่สวยถ้าสวยกูไม่เอา
โอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับกับการเข้าไปแย่งบอลกลับมาเป็นฝ่ายของเขาได้ครับ
ฟานโอ้โห จ่าย จะจ่ายให้ฟานแต่ไปกูลิดเฉยเลย อ้าวจาน
ว่าเกมนี้ผู้ตัดสินก็พยายามที่จะปล่อยเกมให้ไหลลื่นไปครับ
ขอไปต่อแล้วกัน ไปซิโก้กูไป ฟานเอาเปล่าฟานไม่เอาโห
นะครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมเลย
เฮ้ย อย่างวะเนี่ย ไป ฟานเอาเปล่าฟานโอ้โหฟานมันต้องเอาแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะโอ้โหปัดได้
เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
จะได้สักลูกไหมเนี่ยฟานกูบอก โอ้โหแม่งหลุดไอสัตว์เอ้ย
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
โดนละผม
และลูกนี้ยิงเลยครับ
บายบาย ลูกหนึ่ง
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
อย่าทำให้ผิดหวังดิฟาน
ประตูแรกของเกมมาแล้วครับแม้ว่าจะต้องรอมาจนถึงครึ่งเวลาหลังนี่แล้วก็ตาม
ผมว่ามันก็ดีนะแต่มันคือ ข้อเสียมัน เรื่องมากอะคือถ้าช่องไม่สวยกูไม่เอาอย่างเงี้ย
บอลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
ประมาณเนี้ย ถ้าช่องไม่สวยกูไม่เอาน้องฟานบอก
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ ต้องบอกว่าประสานงานกันและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
อุ้ยซิโก้ปั่นเมื่อกี้แม่เกือบไปแล้ว เฮ้ยเอาไงดีครับผมจังหวะนี้
แม็กซิมิเลียน อาร์โนล
ทำคลิปสักทีแม่ง อย่าทำให้เสียหน้าดิเว้ย นานๆจะได้ทำคลิปสักที ไม่ได้ทำกันบ่อยๆ อย่ามาหักหน้าดิ อย่ามาหักหน้ากู
ได้ลุ้นประตูครับ
อ้าว อะไรจุดโทษอะไรอีแมง โอ้โหกรรมการหัวโล้นกูบอกว่าจุดโทษนะครับผมจังหวะนี้ไม่ได้เลยจุดโทษ มึงล้มไปเองดีกว่า หรือยังไงซ้ายหรือขวาดีผมไปซ้ายนะซ้ายผมนะ ไอ้โจยปัดได้กูนี่เป็นไงล่ะทีโอ้โหอย่าเท่
เซฟได้ยังไงครับเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับเป็นการเซฟที่สำคัญสุดๆจริงๆครับ
เอาออกไปดิสัตว์ก็สไลด์แม่งเลย
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
บอกแล้ว
แม็กซิมิเลียนอาร์โนล
ซ้ายผมเป็นไงล่ะ ไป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  มันส่งช้าจังวะ โอ้ยหัวร้อนแล้วเลย
ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
ไป ไป ไปดิไปดิ
ไม่มีใครยอมใครเลยครับต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเอาบอลไปเป็นของตัวเองให้ได้ครับ
ไปดิ โอ้โห เย็ดเท่เอ้ย ไป มันเร็วจังวะ เนี่ยมันกดช้ามากเลยเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยเน็ตโอ้ อ๋อจะส่ง ดีเจริญพรไอ้เหี้ยไปหลุดหมดเลย
โอ้เขาเลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้เลยครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
กองหลังเป็นส้นตีนเลยนะฮะ
เอาละครับพวกเขาได้ไปอีกประตูแล้วนะครับ
โอ้จะมาทำคลิปกองหน้าตัวเป้าแต่แม่งเอ้ย
ตรงนี้ ถือว่าสวยหรูเลยครับ
ทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ไป ฟานกูยังไง ฟานส่ง โอ้จะยิงกันแม่งมาเข้าไวเหลือเกินมึงก็เข้าไวมึงดูกูดิแม่งบังคับช้าชิบหาย
เมมฟิส เดปาย
ไม่ไหวละ มึงบอกแล้วว่ามันไม่ใช่แบบนี้มันต้องแบบนี้ใช่ไหมกูดิดกู
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
ขอสักลูกเถอะ
ลูกนี้เป็นประตูครับ
โอ้ย แม่งก็ยิงไม่เข้า
คุณชาคิดครับแม่ผมคิดว่าลูกนี้น่าจะเข้าไปแล้วนะครับ
เป็นส้นตีนนะวะแม่ง วันนี้
โอ้แต่ว่าผู้รักษาประตูนั้นป้องกันไว้ได้ครับ
อะไรนะมึงก็เป่าจริงจาน
มหัศจรรย์จริงๆครับ
เฮ้ยมาวะมา
แม็กซิมิเลียน อาร์โนล
โอ้ยฝานกูแม่งอ่ะเอาเข้าไป
โมดริช
ทุกคนผมขอถอดคำพูดนะ <laughs> หลังจากที่เปิดคลิปไปก่อนหน้านี้ผมขอถอนคำพูดแล้วกันว่าเป็นกองหน้าที่ดี ดีหาอะไรว่าแม่ง เป็นกองหน้าที่โคตรขี้เกียจเลย
และคาดว่าจะทด 2 นาทีครับ
กองหน้าขี้เกียจ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็สงสัยต้องมาเปลี่ยนคอนเทนต์ละว่าเป็นทำกองหน้าที่ขี้เกียจที่สุด
แม็กซิมิเลียนอาร์โนลด์
กองหน้าที่ขี้เกียจที่สุดครับผมก็ จบไปแล้วก็แพ้ไป 2-0 นะครับผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ที่เล่นที่ผ่านมามันไม่ใช่แบบนี้แล้วอยู่ๆทำไมมันวันนี้มึงขี้เกียจจังวะ เรื่องมากด้วยช่องไม่สวยกูไม่จับบอลอะไรประมาณนี้ก็ผมว่าซิโก้น่ายังจะมีประโยชน์กว่าเลยนะเมื่อกี้ยังเห็นแบบว่าผิวแบบคล่องตัวมากเลยนะ อ่ะเอาไว้แค่นี้ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราก็มาเจอกันใหม่นะถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ